เหตุผลที่เกิด Generation Gap พี่เชื่อว่าเพราะความเหลื่อมล้ำของคุณภาพชีวิตที่มันถ่างออก คนมีก็จะทำยังไงให้มีมากขึ้น รักษาสิ่งที่มีไว้ ไม่แบ่งปันคนไม่มี กลับมาเรื่องเดิม คนไม่มีก็ไม่ได้คิดจะยกระดับพัฒนาชีวิตคุณภาพตัวเอง แต่พึ่งพาให้คนอื่น โดยเฉพาะใครก็ตามที่มีมากกว่ามาช่วยเหลือ เหตุผลที่เกิด Generation Gap เหตุผลที่เด็กเกิดน้อยลง เหตุผลที่คนแก่มีมากขึ้นใดๆก็ตามจริงๆมันก็คือมนุษย์รู้สึกผิดหวังกับการดำรงอยู่ในโลกใบนี้ในสภาพแบบนี้ คิดดูว่าตอนนี้เรายังไม่พูดถึงคนไทยเนาะเราพูดถึงคนทั้งโลกเลยว่า คนยุโรปตอนนี้เจอสมรภูมิแล้วก็มีเหตุการณ์ปะทะกันใดๆก็ตามอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงกับชีวิตเขาจะอยากมีลูกไหมญี่ปุ่นเองเหตุผลที่อัตราการเกิดลดลงก็เพราะความบีบคั้นในสภาพสังคม มิติต่างๆ กระทั่งจีนเองก็เหมือนกัน นโยบายลูกคนเดียวที่ตอนนั้นคือต้องเขาเรียกว่าอะไรคือถ้าไม่มีนโยบายมาเลยนี่ประเทศจีนจะเพิ่มประชากรเร็วมากก็ต้องมีการมาคุมไว้นี่ขนาดคุมไว้ยังโอ้โหประชากรขนาดนี้ แต่ตอนนี้อินเดียเริ่มจะมีประชากรมากกว่าแล้วเพราะฉะนั้นจีนเองก็ต้องหาวิธีรักษาอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจและรักษาสมดุลทางสังคม ให้อัตราการเกิดและอัตราการตายมันใกล้เคียงกันกับความเหมาะสมของปริมาณประชากรกับพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละประเทศซึ่งพี่กลับมาที่เมืองไทย จริงๆเมืองไทยอ่ะทรัพยากรธรรมชาติถ้าเราบริหารจัดการกันดีๆอ่ะเราพอกับคนเจ็ดสิบล้านคนไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะแต่ว่าเหตุผลที่เกิด Generation Gap พี่เชื่อว่าเพราะความเหลื่อมล้ำของคุณภาพชีวิตที่มันถ่างออก คนมีก็จะทำยังไงให้มีมากขึ้นรักษาสิ่งที่มีไว้ไม่แบ่งปันคนไม่มีกลับมาเรื่องเดิมคนไม่มีก็ไม่ได้คิดจะยกระดับพัฒนาชีวิตคุณภาพตัวเองแต่พึ่งพาให้คนอื่นโดยเฉพาะใครก็ตามที่มีมากกว่ามาช่วยเหลือซึ่งก็ไม่ผิดเพราะจริงๆมันควรจะมีเมตตาต่อกันแต่ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองด้วย กลไกระบบเศรษฐกิจที่มันถูกผูกขาดด้วยเรื่องของทุนนิยมอ่ะ มันไปต่อยากเด็กรุ่นใหม่ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้รับโอกาสอะไรจากจากคนที่มีหรือรุ่นที่อาวุโสกว่าแต่ในขณะเดียวกันคนวัยอาวุโสกว่าก็รู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ให้ความเคารพ คนจำนวนมาก กำลังในโลกนี้กำลังพยายามช่วยกันคือเราต้องเปลี่ยน mindset ของการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ร่วมกันแล้วหรือเปล่า อะไรคือคุณค่าสูงสุดของการเกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์ในโลกณปัจจุบันที่เอาละเรามีความหลากหลายทางเชื้อชาติความหลากหลายทางวัฒนธรรมและก็มีความเหลื่อมล้ำทั้งในโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมของทั่วโลกกันอยู่มันคงไม่เกิดสันติภาพทั้งโลกได้อย่างเร็ววันตอนนี้เอาแค่ตอนนี้ให้สมรภูมิต่างๆมันยุติการปะทะกันน่ะไปก่อนแต่เอาแค่ประเทศไทยอ่ะพี่คิดว่าเราควรจะเป็นต้นแบบไหมประเทศไทยควรจะเป็นต้นแบบของทั้งโลกไหมที่ทำให้คนทั้งโลกรู้ว่า เรามี generation gap น้อยลงไปทุกทีจากการที่คนทุกคนในโครงสร้างสังคมไทยอ่ะหันหน้าเข้าหากันเปิดใจเข้าหากันมันไม่มีใครเป็นเด็กรุ่นใหม่ไปตลอดชีวิตหรอก พื้นฐานน่ะคือเราต้องไม่เบียดเบียนกันและกัน ความยั่งยืนคือเราไม่เบียดเบียนกันและกัน การไม่เบียดเบียนกันและกันหมายถึงว่าถ้าเกิดเอาเฉพาะแค่มิติตัวเราอะเราต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยความขี้เกียจด้วยนะ การที่เราขี้เกียจแบบไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรในแต่ละวันนั้นเราเบียดเบียนตัวเองอยู่นะ เบียดเบียนอนาคตตัวเองให้มันแย่ลงแย่ลง เพราะเราไม่ตั้งใจทำปัจจุบันให้ดี เราทำปัจจุบันให้ดีพัฒนาตัวเองนั่นคือใช้หลักอิทธิบาทสี่เสร็จเนี่ยเราก็ต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น มีน้ำใจกับคนอื่น นั่นคือพรหมวิหารสี่ความรักต่อผู้อื่นเหมือนรักตัวเอง กลับมาเรื่องนี้ทุกครั้งนี่คือสูตรมาตรฐานเลย เพราะว่าเวลาพี่พูดเรื่องนี้มันจะกลายเป็นแบบแกนกลางจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ไม่เห็นแก่ตัวไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนกันและกัน รักผู้อื่นเหมือนรักตัวเอง ถ้ารักตัวเองก็จะพัฒนาตัวเอง รักผู้อื่นก็จะมีเมตตากรุณาโอบอ้อมอารี แล้วทั้งหมดเราจะเกิดสภาวะที่เราอะเปิดใจรับฟังมุมมองของคนที่มี background ชีวิตแตกต่างจากเรา ไม่ว่าจะ background เรื่องของหน้าที่การงาน background เรื่องของช่วงวัย แม้กระทั่ง background เรื่องของเพศสภาพ ความแตกต่างหลากหลายของคนในสังคมปัจจุบันมันหลากหลายซะจน ถ้าพูดจริงๆจะมาจัด grouping ว่ามีแค่ซ้ายหรือขวาเท่านั้นน่ะ มันคงไม่ได้แล้วแหละ ถ้าเราทุกคนระลึกรู้ในคุณค่าของตัวเอง และคุณค่าของตัวเองจะยิ่งมีคุณค่าถ้าเราแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ ซึ่งมันก็คือความไม่เห็นแก่ตัว ทั้งหมดอะปัญหา Generation Gap จะหายไปโดยอัตโนมัติ ทุกคนที่รู้ว่ามี Generation Gap อยู่ในสังคม แล้วไม่ช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานี้ คุณคือส่วนหนึ่งของต้นเหตุ แต่ถ้าทุกคนมีใจจะเริ่มต้นช่วย ปัญหานี้จะหมดไปในท้ายที่สุดแน่นอน เพราะว่าเมื่อคนทุกคนไม่ว่าใครไม่ว่าอายุเท่าไหร่ หน้าที่การงานแบบไหน เพศสภาพแบบใด อยู่ในส่วนไหนของโครงสร้างสังคม ถ้าเราทุกคนเปิดใจเข้าหากัน พร้อมที่จะเรียนรู้ความแตกต่าง และมองว่าความแตกต่างคือความงดงามของการเกิดมามีชีวิต เรียนรู้ให้เห็นเลยว่า เฮ้ย คนนี้แม่งคิดไม่เหมือนเราว่ะ อยากฟังวิธีคิดของเขาอะว่าเขาแม่งคิดยังไง แล้วก็ฟังเผื่อต่อยอดภูมิปัญญากัน เพราะเอาจริงๆ เราคิดคนเดียว เราจะไปแข่งกับ เอ ไอ เราจะไปแข่งกับ Quantum Computing ในอนาคตได้ยังไง เราต้องรวมพลังกันเป็น Social Wisdom แล้วต่อไปเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ จะรู้ได้ไงว่าอันไหนตัวจริง อันไหน เอ ไอ มันเนียนกริบแล้วมันก็มีเรื่องธุรกิจเข้ามาปนมาหลอกมาอะไรโอ้โหเต็มไปหมด มีทั้งเรื่องของธุรกิจ และมีเรื่องอาชญากรรมอยู่ในโลกออนไลน์ ขนาดในโลกสังคมปกติเรายังโดนหลอกกันโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบมาจีบแล้วก็ทิ้งกันอะไรก็เยอะแยะนี่ขนาดโลกจริงๆเนาะในโลกออนไลน์ไม่รู้จักหน้าจักตาแต่เห็นเป็นอวตารเป็นอะไรโอ้โหเดี๋ยวต่อไปเป็นเมตาเวิร์สอีกมั่วมากอ่ะคือมั่วขนาดนั้นแล้วยังแบบยังไม่รักษาโลกออฟไลน์อ่ะให้มันแข็งแรงอ่ะรับรองโลกออนไลน์เละเทะแน่นอน จากเดิมโลกออฟไลน์ที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว แล้วพอมีโลกออนไลน์คนก็นึกว่าเอาออนไลน์คือที่พึ่ง พึ่งอะไรล่ะ พึ่งไปพึ่งมาคราวนี้แบบพึ่งรู้ตัวสิว่าหนักกว่าเดิม จิตตกกว่าเดิมเล่นออนไลน์โซเชียลอ่ะเออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะเล่นออนไลน์เล่นโซเชียลก็ได้ แต่ทำยังไงให้การเล่นออนไลน์อ่ะมันกลายเป็นการลด gap ระหว่างกัน ไม่ใช่ไปเล่นโซเชียลแล้วกลายเป็นการเพิ่ม gap ของสังคม แล้วจริงๆอ่ะดีสุดเลยอ่ะ ออนไลน์ไม่สู้ออฟไลน์หรอกครับ ออกมาเจอกันในชีวิตจริงออกมามีกิจกรรมร่วมกันระหว่างคนระหว่างวัยแล้วให้เห็นความงดงามหรือให้เห็นว่าเฮ้ยเพลงของคุณพ่อเพลงของคุณลุงเพลงของคุณตาฟังเพลงแนวนี้นะวัฒนธรรมเป็นอย่างนี้นะโลกในยุคนั้นเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยมันมีเรื่องราวที่มาที่ไปที่แบบวันนี้สิ่งเรื่องเล่าเหล่านั้นน่ะเอามาขายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศได้ตั้งเท่าไหร่และนี่คือโอกาสมหาศาลทางเศรษฐกิจของเด็กรุ่นใหม่นะครับบอกเลย ฟังเรื่องเล่าจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือกระทั่งต่อไปเราก็ต้องแก่เราก็ต้องมีน้องเราก็ต้องมีลูกหลานเราก็ต้องมีเด็กเราจะทำตัวเป็นคนแก่ที่แก่ทั้งข้างนอกและแก่ทั้งข้างในหรือเปล่าถ้าเราจะรู้ว่าข้างนอกมันเสื่อมไปตามธรรมดาของสังขารแต่ข้างในเราเบิกบานอยู่ตลอดเวลา ให้มีหัวใจเด็กเอาไว้ตลอดอะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่แต่หัวใจเราเป็นเด็กหัวใจเป็นเด็กคืออะไรยิ้มได้กับทุกอย่างหัวเราะได้กับทุกเรื่องหกล้มยังหัวเราะได้เลยหกล้ม <laughs> เจ็บก็ก็ให้ระวังไงอย่าล้มเนี่ยแต่ความสนุกของการได้ล้มก็สนุกนะ แบบได้ลองอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วล้มคุกคุกคันไม่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตและไม่บาดเจ็บจนเกินกำลังเราเรียนรู้จากทุกๆความสนุกมันก็ต้องมีล้มอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งหนุกสนุกสนานแบบเป็นเด็กอ่ะตื่นเต้นเห็นนิดหน่อยก็ตื่นเต้นแล้วเห็นนี่ก็อยากทำโน่นนี่นั่นพี่ถึงบอกว่าพี่ชอบใช้ชีวิตเหมือนเด็กและอยากทำงานเหมือนเล่นของเล่นเพราะอะไรความสนุกของการเล่นของเล่นคือเล่นกับเพื่อนนะอุปกรณ์ง่ายสุดคือลูกบอล เพราะฉะนั้นเกมกีฬามันถึงเป็นอะไรที่ทำให้เด็กสนิทกันหรือคนที่มีหัวใจเด็กสนิทกันเพราะกีฬาที่การเล่นมันก็ต้องมีการแข่งขันกันให้มันตื่นเต้นถูกไหมมันมีการแบ่งฝ่ายแต่แบ่งฝ่ายแบบเกมกีฬาคือแพ้ชนะแล้วจบ เพราะถ้าไม่มีการแพ้ชนะเกมมันก็ไม่เร้าใจมันก็ไม่มีแบบสนามให้ฝึกจิตใจของตัวเองไม่มีสนามให้ทดสอบความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณตัวเองแต่เมื่อเล่นเสร็จรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพราะอะไรคุณต้องรู้จักแพ้ก่อนคุณจะถึงเห็นคุณค่าของวันที่คุณเป็นผู้ชนะ คุณชนะมาตลอดคุณต้องรู้จักแพ้บ้างเพราะไม่งั้นคุณจะมีอีโก้อัตตาเต็มเปี่ยมและสุดท้ายคุณจะทุกข์สุดๆแล้ววันที่คุณตกลงมาจากการที่คุณคิดว่าคุณชนะตลอดไม่มีจีรังอยู่จริงหรอกคุณก็ต้องแพ้สักวันหนึ่งโดยเฉพาะแพ้สังขารตัวเองแล้ววันที่คุณแพ้สังขารตัวเองแต่คุณไม่เคยฝึกแพ้มาก่อนคุณปล่อยวางไม่เป็นให้อภัยคนไม่ได้โดยเฉพาะให้อภัยทุกอย่างของตัวเองที่แล้วมา ให้อภัยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดถ้าคุณไม่มีจิตวิญญาณของนักกีฬาแบบนี้คุณไม่สามารถมีความสุขกับชีวิตได้เลย ยิ่งเราเป็นคนมีใจเปิดกว้าง ไม่ตัดสินกัน ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองเรามาแลกเปลี่ยนกันในเวทีใดๆก็ตามที่เราชีวิตเรามาเจอเจอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบ่งปันกันไปมีประโยชน์ร่วมกันก็ช่วยกันสร้าง อะไรเป็นจุดต่างก็สงวนกันไว้ตราบใดจนถึงวันหนึ่งเราก็คงไปเดินทางไปเจออะไรในชีวิตที่ความคิดเราก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมันก็จะเกิดการส่งผ่านภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นเนาะพี่ชอบใช้คำว่าอารยธรรมหรือ civilization ของมนุษย์เนี่ยมันเกิดจากการส่งต่อสิ่งที่ดีงามจากรุ่นสู่รุ่นมันถึงเกิดเป็นอารยธรรมเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามทุกอย่างมันมีเหตุมีที่มาของมันหมดแหละไอ้ประเพณีต่างๆเนี่ยประเพณีทุกประเพณีต้องมีครั้งแรกถูกไหมการจัดครั้งแรกก็ต้องมีที่มาของการมารวมกันแล้ว คุณจะมารวมตัวกันโดยที่ถูกบังคับใจมา มันจะต่อเนื่องมายาวนานเป็นเป็นประเพณีวัฒนธรรมไม่ได้ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่รวมใจทุกคนว่า เออ มารวมกันแล้วมันดีต่ออะไรก็ตามสำคัญที่สุดมันดีต่อใจ ทุกคนก็เลยยินดีจะมาในครั้งต่อๆไปไง ใครก็ตามที่เพิ่งมีชีวิตเริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้ พี่ภัทรขอแนะนำนะครับ ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนและการเข้าหาผู้ใหญ่ โดยเฉพาะการเรียกว่าเคารพผู้อาวุโสกว่า จะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานสำคัญที่ง่ายมากหาได้จากทุกคน แต่มันเริ่มจากใจไม่ต้องใช้เงินซื้อ มันเริ่มจากใจที่มีความ เคารพสุภาพอ่อนโยน ผู้ใหญ่ทุกคนจะเมตตาเด็กๆที่มีความเคารพมีมารยาทแล้วท่านก็จะแบบมอบโอกาส มอบความรู้ดีไม่ดีท่านเห็นเด็กหน่วยก้านดี ผู้ใหญ่บอกเฮ้ยขอพี่สนุกด้วยดิขอลุงสนุกด้วยดิลุงช่วยปั้นอ่ะมาทำมาร่วมกิจการงานกันโอ้มีแบบนี้เยอะนะมันมีผู้ใหญ่ใจดีพร้อมจะยื่นมือไปฉับช่วย แล้วก็มีเด็กๆที่น่าจะตั้งใจดีอยากจะพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น แล้วเดี๋ยวต่อไปถึงวันหนึ่งเราเติบโตแล้วก็ส่งผ่านพลังงานดีๆแบบนี้ให้ต่อๆไปในสังคม แล้วเรามาช่วยสร้างสังคมไทยที่น่าอยู่แบบนี้กัน แล้วแบบนี้ Generation Gap มันจะค่อยๆหายไป Social Wisdom หรือภูมิปัญญาสังคมอ่ะมันคือสิ่งที่ทำนุบำรุงรักษารากเหง้าของความเป็นอัตลักษณ์ชาติไทยที่เป็นเสน่ห์งดงามมากมาย จากรุ่นสู่รุ่นมาถึงปัจจุบัน และยิ่งเรามีเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยถ้าใช้มันเป็นเครื่องมือที่ดี มันก็จะช่วยส่งเสริมต่อยอด โอ้โหกลายเป็นระดับโลกได้แน่นอน ซึ่งอันนี้พวกเรากำลังทำกันอยู่ แต่ถ้ามองมันเป็นอาวุธ เอาไว้ประหัตประหาร เอาไว้สร้างความเกลียดชังกัน สังคมนั้นก็จะกลายเป็นสงคราม สังคมที่เกิดสงคราม เพราะว่าเกิดจากความเห็นแก่ตัวนี่แหละ เราจะใช้ทุกอย่างในชีวิตเราเป็นเครื่องมือหรือเป็นอาวุธอ่ะ มันอยู่ที่ จริตเจตจำนงข้างในเจตนาของเรา ก็ใช้ให้มันถูกวิธีอย่าเบียดเบียนกันและกัน Generation Gap ก็จะหายไปครับ